เป็นกระดูกหมูเหรอ
กระดูกหมู ส่วนคอ
นี่เราจะทำเล้งแซบนะ เราไม่ต้องละลายนะต้มไปเลยแล้ว
ต้มไปโลด ละลายทำไมแล้ว ไม่ทันใจอุปการะคุณบายทันนะคะ ใช่ไหมถูกคำไหม
อุปการะใช่แหละ
สัมมนาคุณเหรอเอ๊ะไม่ใช่ ใช้คำอะไรวะ
คือฉันอยู่กับแกมากฉันก็เริ่มงงนะว่ามันต้องพูดว่าอะไร
อุปการะคุณบายทัน
คือต้มกับน้ำธรรมดาหรือว่าปรุงไปเลย
เดี๋ยวใส่พวกเครื่องเทศอะให้มันดับคาว กระเทียม
มันฟินมากเลยทุกคนยังไม่ได้กินเลยเลยเห็นแล้วรู้ว่าฟินละแทะเพลินแล้วเลย
กรองน้ำก่อนนะคะ
น้ำหมด กรองน้ำก่อน ส่วนทางนั้น ร่างกายต้องการกะปิ กินอะไรก็ไม่ fulfill เดี๋ยวลองกินกะปิดูว่า fulfill หรือเปล่า รู้สึกว่าอาทิตย์นี้ผ่านไปไวไหม
ไม่รู้อะ
แล้วอาทิตย์หน้านู้นก็เป็นคิวเรา present อีกแล้ว
อาทิตย์หน้ามันคืออาทิตย์หน้าไหน
หน้านู้น
อ๋อหน้าหลังจากหน้านี้
ใช่
เออไวทั้งนั้น
อะไรนะ
เออไว
ไวยัง
ไวไวละไวละ
คือต้องเอาการ meeting อะเป็น reference
ใช่ถ้าไม่มี meeting ก็จะไม่รู้ว่าไวหรือไม่ไว
ถ้าเหลืออีก2 week อ่ะยัง
อ๋อยัง
เนี่ย
ไม่รู้ชะนีวันจันทร์จะหายหรือยัง เพราะว่านัดแพลว มา น่าจะหายแล้วแหละไม่นานหรอกมันอย่างพี่นุ้ยอ่ะแกบอก3 วันเองก็ตรวจไปเลยพี่คิดว่าหายไว
ไปอยู่ไหนวะ Where is puppy? เอ๊ อย่าบอกนะกะปิหมดแล้วคืออยากกินกะปิ
ไม่หมดไม่หมดในตู้เย็นก็มี แต่ข้างในมันอยู่ข้างในเลย
ไม่รู้
แข็ง
มันไม่อร่อยหรอ มันคนละ feeling กับการเอามาทำเกลือ
งงยืนทำอะไร เห็นดิ fulfill ละ ที่แท้ร่างกายก็ขาดต้องการกะปินี่เอง
ประมาณนั้น
นี่ กินกับ ปกติต้องกินกับแอปเปิลเขียวนะ ใส่ ตะไคร้ อุ้ย
นี่มันเนียนๆอยู่
ต้องทุบมันหน่อยป่ะเพื่อให้มันกลิ่นออก
ใช่
เอาไอ้นี่ทุบดิ สาก สากกระเบือ ยันเรือลอย ยาวได้
ฉันเป็นเบลล่า
เบลล่าไหนอะ
เบลล่ารานีค่ะ
ก็ใส่เข้าไปอันนี้คือใส่ต้องใส่ใบมะกรูดด้วยเปล่า
ใส่
เหมือนเป็นต้มยำเหรอ
ใส่ให้มันดับกลิ่น
อันนี้เป็นเราต้มไว้ตั้งแต่ เมื่อวาน
นี่ก็หมู
นี่ข้าวสวย
35 นาที
ผักชีเหี่ยวๆมีขายแต่เหี่ยวๆ
สีดำล้วนอ่ะดูแบบไม่นั้นเนาะ
ไม่น่ารักเหรอ
เออแต่เดี๋ยวนี้รู้สึกมันก็น่ารักอ่ะ
ดูน่ากลัว
ก็น่ารัก
หรือว่าชินกับสปุกกี้วะ
น่าจะชินกับสปุกกี้
ก็คือแบบแมวดำอะไรอย่างเงี้ยแต่พอ น่าจะชินกับสปุกกี้อ่ะก็เลยรู้สึกว่าเออมันก็ไม่ได้เห็นแปลกอะไรน่าผสมสีอื่นอีกวะ
อุ้ยตรงนี้ยังใช้ได้ปะมันก็ได้แหละเนาะ
ได้แต่เถอะไม่เป็นไรกินได้
ไม่ไหวแล้วค่ะ โบหันมาหาพี่หน่อยทะเลหันมา เล็กกว่านี้นี่ นี่ นี่เลย
ส่วนคนนี้ เราเพิ่งได้หัวไชเท้านะคะก็เลย เอาใส่
ส่วน
คนนี้ เป็นพนักงาน กระเทียม ผักชีพร้อมอันนี้เก็บไปก่อน
ค่ะนี่คือค่ะ
เดี๋ยวกลับเรากระเทียมกัน แม่ลืม
น้ำมะนาว พร้อมจ้ะ
อานะข้าวสวยเหรอ
ใช่
ไม่สุกไม่ได้ทำ
โอ้ my god โอ้ my god ทุกคน เอาอีกค่ะ
ไม่พอใช่ไหมคะ
ไม่พอยาไส้เลยค่ะ
เอาอีกแล้วคะ
เธอมนุษย์แทะอยู่ตรงนี้ถึง2คนนะคะ
มันใหญ่มากเลยนะคะกระดูกอะ
เราเห็นไก่วันนั้นไหมคะ แดจังโบเป็นผู้ปรุงค่ะ
แล้วทำไมเขาปรุงวะ
หวานแน่เลยค่ะไม่ใช่
ทุกทีเจ๊ต้องปรุงไม่ใช่เหรอ
ก็เดี๋ยวช่วยชิม จะเป็นตากล้องอยู่
คือนับเหมือนมีสูตรนะเปล่านับเป็นธนาคาร นับเหมือนมีสูตรในใจเมื่อกี้เค็มไหม มาน้ำเปรี้ยวเค็มอ่ะที่เจ๊ชิมครั้งแรกอะเค็มไหม มันกลมกล่อมเว้ย เราไม่มีพริกเขียวนะทุกคน ป๊าบ ป๊าบ นี่เราช้อนชิมเลย
ไม่เค็ม
ทันช่วยหน่อยสิ
ฉันกินได้ทุกรสเลย
เปรี้ยวยัง
เปรี้ยวแหละ
ยาไม่เห็นนะ
จริงๆเหมือนเขาเอาน้ำมาปรุงแล้วค่อยเขาตักปลาดุกใส่เนาะที่ร้านอะใช่ปะ
ใช่ เราโง่เองเชฟ
คนยากใช่ปะ
เออ
อืม
พูดตอกย้ำความโง่ของเรา
อย่าหาทำนะคะ
เปรี้ยวอีกเปรี้ยวอีกทำไมมันไม่ค่อยเค็มวะ ทันช่วยหน่อยสิ
ใส่เกลือดิถ้างั้นอ่ะถ้ามันไม่เค็มสักทีอ่ะ
มันเปรี้ยวยัง
ก็ใส่เกลือ
เอาละพอละ
ฟ้าไทยไปตั้งเยอะไม่ไปเค็มอีกเหรอเจ๊
น้ำเยอะหรือเปล่า
ถ้าผักเค็มเกินเพราะอีฉันเนี่ยแหละคนชิม
ไม่
ทันจะไม่ช่วยชิมเลยทัน
กินได้
เจไม่แน่ใจ
เป็นไงคะ เป็นไงคะ
ได้ละแซ่บละ
ชิมด้วยสิโบอย่าให้ฉันคนเดียวสิโบ
เอ้าเจ๊
ค่ะ เค็มแล้วนะ
อืมแต่เค็มละเปรี้ยวยัง
เปรี้ยวละ
งั้นพอละ
อืม
เออมีผักชีแล้วดูดีขึ้นเลยจ้ะ
อืม
ชิม
ทุกคนมัน ได้แล้วเนาะเย้ไป
พอละพอละ
ไม่มีเพื่อนเล่นนี้ก็เหงาเหรอ
ฟาบ
อืม
ฟาบหมกบังค่ะแต่เติมไหม
เติม
ฉันรู้ใจ
เติมน้ำตาลเลย
ไอ้แกจะต้องเติมน้ำตาลอีกแน่นอน
เติม
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
กินแล้วนะ
ไปเลย
เอาเลย ว้าวทุกคน เขากินเล้งกันไอ้นี่ก็ เติมไข่ปลา
ชิมไหมเนี่ยชิมชิมเมนไทโกะ
เป็นไทย
อร่อยนะคะ
นางบอกว่าเป็น ไข่ปลามันคือ
มันเป็นกรรมวิธีในการบำอะไรนะถนอมอาหาร
น้ำพริกเหรอ มันเหมือนน้ำพริกของไทยวะ
มันไม่ใช่น้ำพริกมันเป็นแค่ไข่ปลาเหมือนไข่ปลาหมัก
ไหนชิมดิ
แต่มันเย็นๆอ่ะ
มันต้องแช่เย็น มันจะเค็มๆ ก็คือคลุกไปเออมันจะแบบ กินข้าว
อย่างนี้เหรอ
อืมไข่ปลาจริงด้วย
อืมโอเค
กล้องโฟกัสอะไรก่อน
ต้องคลุกแบบเจ๊พลีเนี่ยถูกต้อง
เออแต่อร่อย ได้อยู่ ASMR เหรอ
อืม
ดังๆ
เผ็ดอยู่นะ เผ็ดไหม
ไม่ มากดูดิ เลี้ยงที่ไทยบางร้านนะเหมือนแบบ ทำไม่ทันอ่ะ มันยังไม่ยุ่ยอ่ะก็เอามาขาย
หรอ
วันนั้นเจ๊กินอ่ะช้อนงอหมดเลย
มันยุ่ยมากเลยนะเนี่ย ที่ออกมาได้
ใช่
เลี้ยงที่ไทยเขาไม่ต้มไว้ก่อนกับข้ามคืนหรอ
ต้มแต่บางทีมันขายดีไง
อืม
มันก็ไม่ทันอ่ะ
มาแจมตลอดนะคะ
ขอใช้มือนะคะทุกคน
กินได้เหรอกระดูกอ่ะ
ไม่ได้หรอก
กี้ มองไม่เห็นหน้ามันเลยจริงๆ
เอาจานมาไป ไหนจานหนูอยู่ไหน
รู้ด้วยนะพูดซ้ำให้ด้วย
ไปแล้ว
อันนี้โบกินอร่อยอะดิโบเกย
สุดตัวมากค่ะ
ใช่ค่ะ
คอลลาเจนเยอะแยะเลยอ่ะ
ที่ผ่านตัวเป็นไขมันแล้วเรียบร้อย <laughs> กล้องคือไม่สามารถจับความหล่อของปุกกี้ได้ ส่วนเป็นเงาตะคุ่มตะคุ่มเฉยๆดูดิ มองไม่ เห็นน้องไหม
ไม่
มืดมาก
อืม
เออวะนั่นไง
มันชนกับข้างหลังข้างหลังน้องสีดำๆมาคืออะไรอ่ะ
โต๊ะ
โต๊ะ
อ๋อเก้าอี้
เก้าอี้
เก้าอี้ โต๊ะเหมือนกันเลยนะ
ไม่เข้าใจ
อ๋อเก้าอี้แปะแก้ให้ด้วย
ผิดก็ยังผิดเหมือนกัน อันนี้ก็เข้าใจ
อ๋อเก้าอี้ จึง ยุยมาก